วอร์มอยู่ครับคู่นี้ 3-2 นะครับคู่นี้เหลี่ยม 3-2 ครับ วอร์มอยู่ครับท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งครับวอร์มอยู่ครับคู่นี้เหลี่ยม 3-2 นะครับ หันหลังมาระหว่างต้ากับจุกนะครับ หันหน้ามาพี่ปีชาแล้วก็พี่ลักษ์แล้วก็ดุงก้านะครับ
คือกาต่อ
เหลี่ยม 3-2 ครับ
โอ้ยกาต่อเขาวะ
อยู่ที่ตัวข้าม
คือกาต่อเขา3-2เนาะ เพื่ออยากเรียน
เข้ามาชมได้นะครับเข้ามาชมได้นะครับนักกีฬาเข้ามาชมได้นะครับ
ผู้ขี่
เข้ามาชมได้นะครับเข้ามาชมได้ครับเหลี่ยม 3-2 นะครับ ขยับกล้องแป๊บหนึ่งครับ คู่นี้เข้ามาชมได้เกม 12 นะครับเหลี่ยม 3-2 นะครับ เหลี่ยม 3-2 นะครับท่านผู้ชมครับ เหลี่ยมนี้ 3-2 เกม 12 นะครับคู่นี้ครับ โอ้โหลูกนี้เตะดีนะครับเจอกันนี่แล้วครับช่อง Pol silver ครับช่อง Pol silver ครับ
อีก200
Pol silver เข้ามาชมได้นะครับท่านผู้ชมว่าไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดอยู่ครับ ทอดต่อตรงนี้มันสดป่ะมันไลฟ์สดยังไง
บ่เดี๋ยวผมแจ้งกันเลย
โอ้ ปาชาติ ออกหน้ากล้องเลย ได้เปิดมันกันไหนสดเห็นนี่ว่าสดน่ะไลฟ์สดอยู่ YouTube ด้วย YouTube เด้อ เอาเตะดีเตะดี
เออโอเคเยี่ยมมาก
เตะดีครับลูกนี้พี่รักเตะดีครับพี่รักเสือมาต้าเปิดจุกจกเข้าไปนะเนี่ยสวยครับตีหัวโอ้พี่ปิชาแตกครับลูกนี้ครับ
เข้า
โอ้โหเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับคู่นี้เกม 12 นะครับ คู่นี้เกม 12พี่ปีชายกขึ้นมาพี่รักทำไงเชียร์ลงมาเอ้า หลุดอีกครับ จักกี้เข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยเสียงภาพชัดเจนเปล่าจักกี้คู่นี้เสียงภาพชัดเจนเปล่าครับคอมเมนต์มาหน่อยครับคอมเมนต์มาหน่อยครับ
เคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปแล้ว
มาแต้ม 0-0 นะครับ 0-0 ตาเปิดมาโจ๊กขึ้นไป ยกไม่เข้านะครับลูกนี้ปีเรียบเลยปียกขึ้นมาพี่รักเตะลูกนี้เรียบร้อยครับ ได้แต้มครับ ยกไม่เข้าเลยครับลูกนี้ครับ เหลี่ยมนี้เหลี่ยม 3-2 นะครับ หันหลังมา ชุมชนนะครับหันหน้ามา สินทรัพย์นครนะครับ จุกยกเข้าไปยกเข้าตัวเตะไม่ได้เอาปาดลูกนี้ก็เรียบร้อยพี่ปียกขึ้นมางานเข้าแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เตะฉีกดีมากเลยครับ ลูกนี้เตะฉีกดีมากครับ จุกยังยกไม่เข้าครับยังยกไม่เข้าครับ ยังยกไม่เข้าแต้ม1-0ครับยกเข้าไปจุกยกเข้ามาลูกนี้สวยครับเตะลูกนี้เรียบร้อยต้องยกอย่างนี้ บอกต้องยกอย่างนี้ยกอย่างนี้เตะหายเลยครับ เตะหายแล้วครับแล้วยกอย่างนี้ครับโอ้โห เตะลูกนี้เตะดีมากเลยครับ เตะดีครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับจุกเสิร์ฟปั่นไปจุก ยกปีปียกขึ้นมาเตะลูกนี้ โอ้โหเตะดีมากเลยครับพี่รักเตะลูกนี้ดีมากเลยครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมดูอาสาคามครับอาสาคาม แต่ก็เหลี่ยมใหญ่ครึ่งครับเหลี่ยมใหญ่ครึ่งครับ
หยังจะเตียงตีนี่เลยเถอะ
จักกีเห็นป่าอาสาคามมีจักกี อาดเอา telephone มาเปิดมั้ง telephone มาเปิด YouTube อะไร YouTube มาเปิดมั้ง
ไม่เห็นไหม
เอาวันนี้คอยเปิดมั้ง โทรศัพท์มาเปิด YouTube เปิดถิ่มมาให้ดูมันจะได้หูว่า เวลาอะไรสมนี่ขึ้นนะ
บ่ ผมมาขึ้นอยู่เครื่องนึงเครื่องนี้บ่ขึ้น
ใช้เครื่องในเจ้าเขาไหมขอ YouTube ไหม ขอติดตามมันครับแป๊บหนึ่ง ขอติดตาม นี่เด้ครับ
ตอนบ่เด้งเตือนไง
อ๋อพี่บ่ได้กดกระดิ่งมั้งบ่ได้กดกระดิ่งมั้ง
บ่ยากนำก็ได้เอ้า เจ้าตัวสมัครกับผมก็ได้
กดกระ บ่
ครับ
ครับเปิดที่ไม่ให้นะเปิดที่ไม่ให้นะครับครับ
ติดตามบ่เนี่ย
ครับครับ เวลาเดี๋ยวแจ้งเตือนเวลาอะไรสด
นี่ มาแล้ว
ไหนล่ะ
นี่เด้ Pol silver
ครับผม เปิดที่ไม่นะ เปิดที่ไม่นะเดี๋ยวเฮาเสียเวลาอย่างน้อยก่อน เอาอยู่
โอ้เสียตังค์ก็บ่เรียนตีว่ะ บ่เรียนตี
เตดีครับ เอาครับ เอาเข้ามาชมได้นะครับเข้ามาชมได้นะครับเข้ามาชมได้ครับ เข้ามาชมได้นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับกด Subscribe ให้หน่อยช่อง Pol silver ครับตะกร้อใครที่ชอบตะกร้อเข้ามาชมได้นะครับ ตอนนี้ตะกร้อเหลี่ยม 3-2 นะครับ เหลี่ยม3-2นะครับ
แจ้งกี่เที่ย
หันหลังมาต้ากับ
แต่วันธรรมดานะมื่อนี้ยอมกินหลายหมด
จุกนะครับหันหน้ามา พี่ปีชาพี่ลักษ์แล้วก็ดุงก้านะครับขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง
เจ๊ได้กับแพ้
คอมเมนต์มาหน่อยครับเสียงภาพชัดเจนเปล่าครับ
บริษัท
ก็ได้สำนั่นแหละ
ได้สำนีในกล้องระดับ
สำนั่นแหละ
88
อัด ผมคอมเมนต์หาบักเปิ่นด้วยอัดแซวบักเปิ่นบักเปิ่นนี่แซวดีทั้งวัน
ไอ้เจี๊ยบบ่มาเนี่ย กูด่าขาสปายให้เราถ่ายขาสปาย
บ่ครับ
โอ้ยบ่ได้ซีเรียสหรอก
โอเคครับโอเคครับ
ขอยยอมสารภาพแล้วขอยว่าขอย
พี่ลักเสิร์ฟมาครับต้าเปิดได้ครับจุกยกนี่ยกสวยมากเลยครับลูกนี้ครับโอ้โห
ยอมสารภาพแล้ว
บอกแล้วบอกจุกมึงอย่าไปหมั่นใจมึงเสียกูเบิ่งคนหนอ
เตะลูกนี้ครับ โอ้โห เตะลูกนี้น่าเสียดายครับ
เบิ่งแล้วมือนี่มันมาใส่แล
ไอ้นกไอ้นก้
ว
เอามาแม่
ถ้าเป็นวันธรรมดาเด้อพ่อกันเด้อ
เบิ่งแล้วมันบ่แม่นแล้ว
วันอาทิตย์นี่ยกไข่วันอาทิตย์นี่ยกไข่ วันอาทิตย์เนี่ย บ่ไหววันอาทิตย์นี่กินมันเบื่อ
วันธรรมดาก็ยอมแพ้คือกันวันธรรมดาก็ยอมแพ้ด้วยกัน
เอาวันธรรมดาเดี๋ยวพ่อกัน
มือไผ
อย่างเดียว
มือไผมือมัน
สู้ได้แต่วันอาทิตย์อย่างเดียววันธรรมดาข่อยบ่มาข่อยมาแต่วันอาทิตย์อย่างเดียว
อาทิตย์หนักหมด
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เนาะอาดเนาะเข้ามาแต่วันอาทิตย์อย่างเดียวเนาะอาดเนาะ
ตาเสิร์ฟไป ดุงเปิดได้พี่ปียกขึ้นมาลูกนี้ก็โอ้ยไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ข้ามครับ โอ้บักเปิ้ลมึงอยู่ใส่บักเปิ้ล
เฮ้ยเอาไหมอะแม่บ้านมาสบายมาไม่นั่งเงียบ
บักเปิ้ลอยู่ไหนไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลอยู่ไหน เอ้าพลิกเน็ตกลับมาลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
มาจัดการแม่บ้านด้วย
เอา
เออเรียกกันแม่บ้าน ไม่ไปจัดเลย
เมียบ่มาเงินบ่มีเตะหลอกไว้เลย
นั่น
ลูกพี่ ไอ้เปิ้ลอยู่ไหนไอ้เปิ้ล
ไอ้เจี๊ยบว่าเนี่ยนั่งเงียบแล้ว แม่บ้าน
ลูกพี่จะหิวพันหน้ากล้องผมหลาย ผมไล่สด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 อยู่ไล่สดอยู่
เครื่องว่าท่าน ภาษาเต็มเลย จุกกันเลย
เดี๋ยวข้างหอทึ่งกูได้สอนหนึ่ง
2 4เรือเลยลงไป
เหลือเวลาอีกเยอะวันนี้สู้กันยาวครับคู่นี้สู้กันยาวครับ เหลี่ยม3-2นะครับ เอาเสิร์ฟไม่ข้ามอีกโอ้โห
โอ้ยเสียลูกเสียไปแล้ว
กองเชียร์ว่าเสียที่ลูกเสิร์ฟนะครับกองเชียร์ครับ เอาเปิดได้ครับยกเข้าไปสวยมากครับ
เพชรโอเพชรโอ
โอเคโอเคโอเค
ครับคนเพชรโอ
เตะดีครับตรงนี้เตะดีครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ เปิดทีมเมืองให้แหน่หอยส่อง YouTube มา ไม่สดอยู่นี่เปิดทีมเมืองให้แหน่
เอามาขวดหนึ่ง
เดี๋ยวเมื่อกี้เอาไปทางเอาขึ้นมาไหม
ฮะ เอามาขวดหนึ่ง
YouTube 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 ไลฟ์สดอยู่ แต้ม2-4ครับ แต้ม มันมาเนี่ยออกผมใจไม่อยู่ มันจอได้เสียง มาเดี๋ยวกันนะผมเทียนมันกันนะ ฮัลโหลพี่ผมเทียนมัน ฮัลโหลครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเสียงภาพชัดเจนเปล่าครับ
เจ้าไทยทอดช่องใดก่อน
ของผมเปิดสุดแล้ว
ช่องใด
YouTube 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 ครับ
ช่องใดช่องใด
นี่ว่าเปิดสุดเลย
ไม่มีเสียงเอา
มันค่อย
ฮัลโหลครับขอเสียงภาพหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
ยูทูบอะไรยังก่อน
คนซิมเลย
คือซ่ามันคือบ่ทัน
มันมีเสียงอยู่มาเสียงคอยเนาะ
อ๋อได้ยินนะครับแต่ว่าเบาเสียงเบาได้ยินเสียงเบา
Pol silver ยัง Pol silver
เสียงเบามาต้องเอียงหูฟัง
นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แต่ผมไม่ว่าห่วย จมม้วนว่าพี่หานี่วะ มันคอยครับเบามันเสียงมันคอย
เดี๋ยวกดเดี๋ยว
ขึ้นอยู่กับไม้
แจ้งเตือนให้เดี๋ยวกดแจ้งเตือนให้
มันจะเพิ่มไหม
พี่ไม่อยู่พี่
พี่แม่พี่นพ แปลว่าต้อง
ให้มันเสียงคมๆเนี่ย
ไลฟ์สดบ่ผ่านไมค์ก็ได้
มันต้องมีเสียงคมๆเนี่ย
ไม่ โอเคนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมโอเคครับโอเคครับ
เนี่ย
เอาเน็ตของลิซ่าเด้อ
เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ก่อน
ครับครับครับ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้แบตหมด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 
เน็ตของลิซ่า ตะกร้อเขาแต่หุ่นเราดู ที่ไปเล่นเจ้า
อันนี้หมด ครับ อันนี้หมดไฟหมด แล้วก็พลิกแป๊บ
เน็ตซ่าเลย
เอ้ยพิมพ์หาตอบเจ้าพิมพ์ไงบ้านี่ ว่าอย่างไงพิมพ์มาเลย
คอมเมนต์มาเลยพี่
มาเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเสียงคมๆเลย
พี่ไปแจ้งข่าวเลย นี่
โอ้ยเสียตาเตะมากูแล้วกู สิขึ้นเลย
นะครับ
สู้ๆเนาะ
อืม
เอาเน็ตค่อยซ่าดิ เสียตาเตะไปกูเลย เน็ตสิขึ้น
ครับรอแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งครับ
บ่ดีนี่
รอแป๊บหนึ่งครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ
เสียงเบา
ขอฝากไลค์กดแชร์หน่อยครับ
เสียงมันเบา
จุกอ้าวเสียครับลูกนี้เสีย
เน็ตไฟ
ครับ จุกเสิร์ฟไปครับเอ้าพี่ปีเอาเปิดได้ครับยกขึ้นมาครับพี่รักเตะลูกนี้เลียโออยู่ครับอยู่โอ้โหแตกครับลูกนี้แตก เรียบร้อยเลยครับแตกครับ ขอบคุณครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ เอาเสิร์ฟโอ้โหพี่รักเสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้ามครับเหลี่ยมนี้ตะกร้อ3-2นะครับ จุกเสิร์ฟไป ดุงเปิดสวยครับพี่ปีชายกขึ้นมาพี่รักเตะยอดโอ้โห ลงเหลี่ยมเลยครับลูกนี้ลงเหลี่ยมเลย ลงเหลี่ยมเลยครับลูกนี้แต่ดีมากครับพี่รักเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ5-3ครับ ตาเปิดได้ยกเข้าไปทำไงเชียร์ลูกนี้เอาอยู่ครับอยู่โอ้อยู่ไกลเกิน ลูกนี้เตะไม่ได้ติดเน็ตครับ ถ้าเตะติดเน็ตนะก็แซดเลยครับ โดนตะข่ายแน่นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ ที่ปีชากับดุงเกมรับนะครับเสิร์ฟปั่นไป โอ้โหปั่นลงลูกนี้ปั่นลง แต้ม4-5ครับ เปิดไปพี่ปีชาเปิดได้ยกเข้ามาสวยครับลูกนี้สวยเตะลูกนี้ โอ้เรียบร้อยครับ เตะดีครับเตะดี
ออกได้กิน
เตะดีมากครับ พี่รักเสิร์ฟมาจุกเปิดขึ้นมางัดขึ้นไปสวยๆเตะลูกนี้ เรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบเลยเตะดีมากครับลูกนี้ครับยกก็สวยครับ ยกสวยๆขึ้นมาเตะยังไงก็ลงครับท่านผู้ชม
มาคุณหมอมาคุณหมอ
จุกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
อีกหน่อยนึงคุณหมอ
อ๋อพี่ปีโอ้โห
เดี๋ยวคุณหมอแล้ว
นึกว่าจะพลิกเน็ตไม่พลิกนะครับ
คุณหมอ เยี่ยมมากเลย
อ๋อ พี่รักเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับรักสินทรัพย์
กินอะไรไหม
เสิร์ฟมาครับจุกเปิดได้ยกเข้าไปตาเตะลูกนี้หายครับลูกนี้หายครับ
เลี้ยงเบียร์กินไหมเบียร์ ไม่เอาซื้อให้ข้ากินนะ
หายไปกับตาลูกนี้มองไม่เห็นเลยครับ
ฮะ ปล่อยไปได้กี่บาทวันนี้ เอาไม่มีใครสั่งเลยเหรอ
จุกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟปั่นไปโอ้รับได้ครับลูกนี้ครับเตะลูกนี้เตะดีอีก
ลงไลน์
เอาอยู่ครับอยู่
เออนั่น
เอาอยู่พี่ปีโอ้
โอ้
พี่ปีแตกครับลูกนี้พี่ปีแตกได้แต้มครับ
ย สิได้ได้ไงสิเนาะ ตาย ผมบ่ได้
โอ้โห
มันสิได้ได้ไง
คู่นี้ดูกันยาวๆนะครับตะกร้อนี้สูสีนะครับ สูสีครับสูสี
สูเสียออกแดง
สูสีออกแดงเหรอ เอาเปิดสวยครับพี่ปียกขึ้นมา ยกสวยมากเลยครับโอ้ล้นมาครับยกล้นมาครับ
เราสิเสียออกแดง
โอ้โห ยกล้นมาครับ
ทำไมออกมาช้าจังวันนี้
พี่รักเป็นคนเสิร์ฟครับเสิร์ฟมา เปิดมาเอายกสวยครับลูกนี้ยกสวยมากเลยครับโอ้โหเข้าทางพอดีครับ
เที่ยวใคร
อยู่
เข้าทางพอดีลูกนี้ ยกมาเข้าทางพอดี
อยู่
ไปเที่ยวที่ไหน
พี่ปีเปิดได้ครับ
ทะเลเอ้า
เอาเปิดได้ครับเปิดได้ลูกนี้เปิดได้ครับ
ตายไปทะเลเหรอ ที่ไหนทะเลที่ไหน
โอ้โห
อีหยังอีหยังลูกเอียง
ล้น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 ้
โอ ยลูกเอียงว่ะ โอ้
ลูกล้นไปครับ
เพิ่มมันสิได้
ไป
ลูกล้น
ง่าย
บ่ายกลับมา
ไปครับ
เออ
5:30
แปลกว่ะ ลูกพี่บ้าพี่บอ
โอ้จะได้อะไรขับรถไปเหนื่อยเปล่า
จุกเสือไปเปิดได้ครับปียกขึ้นมาสวยไปลักเตะโอ้โหเตะฉีกลูกนี้
โอ้
ต้นแบบ
เตะฉีกหมดสิทธิ์รับเลยลูกนี้
ต้นแบบดีเลย
ยอดเลย
เล่นก้อนใส่ผมว่ะ
โอ้โหเตะฉีกดีมากเลย
ไม่ได้อะไร ว่าไม่เห็นเข้ามาเลย
เตะฉีกดีมากเลยครับ
นี่เล่นเนี่ยต้นแบบ
ลุงนาคก็เมาอยู่ไหมมีคนสับเส้นนั่นแหละ โอ้โห
ยกเข้ามา ตาเตะลูกนี้โอ้โหเตะสวยครับเตะสวย
แล้วพี่ไปไหนพี่อ่ะ อ๋อตอนนี้ มาคนเดียวได้แล้วใช่ไหมไม่ต้องรอพี่ใช่ไหม
ชิบหายแล้วไฟข่อยไปใส่ ตัวพ่นไฟ อยู่ไฟเนี่ย ไฟข่อยจะ
เอาดุงก้าแตกครับ แตกครับแตก
โอ้ไฟข่อยจะ
ได้เป็นลม
เดี๋ยว ไอ้เวลาเขาอ่านคอมเมนต์เขาก็ต้องอ่านเลยเขา อ่าน เขาคอมเมนต์
กดถูกใจเวลา
อืม
แช่จะ เวลาแช่จะแช่ก็เสร็จ
แต้มเท่าไหร่จก อ๋อแต้ม5-8ครับ5-8แต้ม5-8พี่ปีชาเป็นคนเสิร์ฟนะครับพี่ปีเสิร์ฟมาครับเปิดสวย จุกยกเข้าไปลูกนี้เชียร์ได้ครับโอ้โห พี่ปีเข้ามาไม่ทันนะครับลูกนี้ครับ ต้าเชียร์ไปครับ8-5ครับแต้ม8-5ครับจุกเสือปั่นไปพี่ปีเปิดซ้ายครับอายศงัดขึ้นมาสวยครับ โอ้โหพี่ปีแตกครับลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
เออคืออยู่ว่ะมันเสียบขึ้นต้นว่ะ สืบเขาตัวเด้อยกไปได้ก็บ่ได้
จุกเสิร์ฟดีมากครับพี่ปีชาแตกครับ เสิร์ฟไปครับ ปั่นไปอีกโอ้โห เอาเปิดมาลูกนี้เตะมาเรียบเอาอยู่ครับอยู่ครับอยู่
ไป
งัดเข้าไปต้าทำไงครับต้าเตะตามน้ำไปลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห มันต้องอย่างนี้ถ้าแกะได้มันต้องอย่างนี้ต้องเตะหาอย่างนี้ครับ
เตะลอยเลยเตะเลย เมื่อยเมื่อยอยากแกนะ
เตะสวยครับเตะสวยครับได้แต้มมาครับ คู่นี้เกม12นะครับท่านผู้ชมเกม12ครับ
มาแล้ว
10-5ครับ เสิร์ฟออกครับตรงนี้เสิร์ฟออกครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟครับพี่ปีชาเป็นคนเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟทิ้งโด่งมาครับตาเปิดไปจุกวิ่งทันปะครับโอ้ไม่ทันครับลูกนี้ไม่ทันครับ ได้แต้มครับ ปีชาเสิร์ฟดีครับทิ้งลงมาสามเหลี่ยมเลยครับ เสิร์ฟต่อครับทิ้งมาที่เดิมครับเปิดไปเข้าตรงกลางครับงัดออกมาครับลูกนี้ทำไงเตะลูกนี้เอาอยู่ครับโอ้โห ลูกนี้ โอ้โห สาแก่ได้ดุงก้าครับแต่มันไปไกลเกินครับ โอ้โห คนเตะก็เตะเต็มข้อคนเปิดก็เปิดเต็มข้อครับในกระเด็นไกลครับ โอ้โหถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับตะกร้อเหลี่ยม 3-2 นะครับคู่นี้ครับ 10-6 ครับคู่นี้เกม12นะครับ 10-6 ครับ เอาดวงกาเปิดสวยพี่ปียกขึ้นมาทำไงเตะลูกนี้เอาเปิดโอ้โห เปิดแตกลูกนี้น่าเสียดายครับเปิดแตกครับเตะตรงๆครับเปิดแตกลูกนี้ โอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟครับ6-10ครับ ยังล็อกอยู่นะครับ เสิร์ฟมาเอ้าเข้าช่องมาอุ้ย ออก โอ้โทษเข้ากล้องพอดีเลยครับ โทษท่านผู้ชมโทษเปลี่ยนเสิร์ฟครับลูกนี้ออกครับเอาพี่ปีเปิด เอางัดเข้ามาได้ครับทำไงครับเตะดีอีกโอ้โห ลูกนี้แก้ไขดีมากครับลูกนี้แก้ไขดีครับ โอ้โห มาได้ยังไงครับ มาได้ยังไงครับลูกนี้มาได้ยังไงครับลูกนี้ครับ โอ้โหไล่ยกมาตั้งแต่หลังคอร์ตแล้วครับไล่ยกทิ้งโด่งเลยครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟ ปีชาเป็นคนเสิร์ฟนะครับ ปีชาเสิร์ฟมาครับทิ้งโด่งมาครับตาเปิดไปจุกยกเข้ามาตาวิ่งเตะลูกนี้เอาอยู่ครับอยู่ งัดโอ้โห ไก่ วิ่งเตะมันไก่ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
หนักมือคือหาย
โอ้โห พี่ปียกลูกนี้แตกครับ
ใส่น้ำหนัก
ไปหมดเลย
10-6 นะครับ ยกขึ้นมาสวยเรียบร้อยครับ ปีชายกดีครับเตะหายแล้วครับจักกีแก้วมากครับจักกีขอบคุณมากครับจักกีอาสารคามเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่จักกีตาลากเข้าไปเตะ
มานี่เลย มานี่เลย มาเดี๋ยวกลับบ้าน
ออกครับลูกนี้ออกครับ จักกีแก้วจักกี
โดเรมอนโอ้ยโทษเบียร์หมดโดเรมอนเบียร์ที่ว่าที่ไหน
I know have I know have
No have money ไม่ได้ no
เอาพี่ปีเสิร์ฟมาครับโอเค
Can you speak English? Can you speak Thai?
ยกขึ้นมาสวยครับเตะลูกนี้โอ้โหฝังหน้าเน็ตเลย
เอารถอะไรมาวันเนี้ย เอา
โอ้ไอ้แรกขามก็ระดับแชมป์สินทรัพย์เลยนั่นน่ะ
คอมเมนต์หน่อยจักกีคอมเมนต์หน่อยแล้ว
ไปกลับคนเดียว
แชมป์ตะกร้อถ้วย
เลยครับ
ได้เหรอ
สินทรัพย์นั่นน่ะ
มา
พี่รักอ่ะ
แชมป์ชุดใหญ่สินทรัพย์นะ
ยาย ย่าไม่ต้องมาตาม
แชมป์ชุดใหญ่สินทรัพย์นั่นน่ะพี่สมรักอ่ะ
นะมาตามไหม ตามเองเราทำ
วันนี้ชุมชนเจอสินทรัพย์
แชมป์ตลอดกาลนั่นน่ะ
บาทหรือเปล่า
นะครับชุมชนต่อ 3-2 นะครับแต้ม10-7 นะครับ
ตลาดต้นไม้เป็นไงตลาดต้นไม้คน
ปั่นไปอีกโอ้โหดุงก้าเปิดได้พี่ปีชายกขึ้นมาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ
ไม่เยอะ
เตะดีมากเลยครับลูกนี้ครับเลือกที่ลงเลยครับ
น้ำมนต์ก็
เตะดีครับลูกนี้เตะดีครับ
ทำที่จอดรถให้เขาอ่ะ โอ้ยก็ให้ไปบอกว่าจอดบ้านเลยคันละ30อย่างเงี้ย เป่านกหวีดติ๊ดติ๊ดเรียกรถเข้าบ้าน
พี่ปีชาฝ่ายเสิร์ฟมาครับเสิร์ฟมาครับทิ้งโด่งมาเปิดได้ครับงัดเข้าไปลูกนี้สวยครับเตะลูกนี้โอ้โหแล้วใครจะไปรับนะครับ
เออผมบ่ถือว่ะ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เอาบ่ถือว่ะ
10-7ไม่จุก
ยกให้เราตีน้ำหนึ่งกับเดี๋ยวว่าแกอยาก
ยกเข้านานเนี่ยหนึ่ง
แกอยาก
เรียบร้อยเลยครับเตะลูกนี้ฝังเลยครับ โอ้เริ่มวัดตัวลูกเตะกันแล้วครับวัดลูกเตะแล้วครับ
เกมงัดเท่า งัดมึงดู
อีกคน ซันแบ็กมาเลยคนหนึ่งเตะเต็มข้อเต็มรอบนะครับอ้าวครับออกฝั่งไหนครับคู่นี้ครับ7-10ครับแต้มครับ
โอ้ยเตะ นั่นแบบ
เอาเสิร์ฟดีครับไอ้จุกทันครับจุกยกเข้าไปหวานเจี๊ยบลูกนี้หวานเจี๊ยบโอ้โห เตะดีครับลูกนี้เตะดีมากเลยครับ
แล้วมันเตะเพิ่นเตะมัน
ขนาดยกเข้าตัวยังเตะได้ลูกนี้
ตาย <laughs> เกือบตายเลยเนี่ย
โอ้โห
เอาหัว
อืม
บ่ถามสุดเตะเลยเนี่ย
จุกมา
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ 10-7ครับ10-7ครับ
เห็นว่ามันกินน้ำแล้ว กินน้ำแล้วมันฆ่าข้อลูกเต้ ผู้ใดอีก
10-7นะครับแต้มครับ เอายอดเอาเสิร์ฟดีแท้ว่าลูกนี้ว่ะ โอ้โห ปั่นสกรูไซส์หยุดตรงหน้าเน็ตเลยครับ ปั่นสกรูไซส์เลยครับ
ลูกเกมเลย
11-7โอ้โห
เอาว่าเกม
แต้มเดียวไม่เกมนะครับคู่นี้เกม12นะครับท่านผู้ชมครับคู่นี้เกม12เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจากกีกดแชร์ให้หน่อยกดซับตะไคร้หน่อยจากกี ทิ้งโด่งมาต้าเปิดไปยกเข้าไปทำยังไง อ๋ออยู่ครับอยู่ โอ้แตกครับแตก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 11-7แต้มเดียวเกมครับ เสิร์ฟปั่นไปครับโอ้ดุงเปิดได้ครับพี่ปียกขึ้นมาลงนี้เตะ โอ้โห หยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ
รอ
จบเกมครับขอบคุณครับท่านผู้เข้ามาชมครับขอบคุณครับจักกี้แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าจักกี้ไลฟ์นี้ลง
เอออยู่สนามแล้ว
เพิ่งเตะเกมเดียวเอง
ก่อนแป๊บหนึ่งไลฟ์นี้ลงก่อนแป๊บหนึ่งครับ ครับครับ
นะ